เลือก time frame ถูก เลือกเหรียญเป็นนะครับ วิเคราะห์ได้ดีเยี่ยมเลยวางจุดเข้าได้เก่ง วางจุด stop loss ได้ดี วางจุด take profit ได้คมมาก ได้กำไรมา สองร้อยเปอร์เซ็นต์ แต่พลาดข้อที่เจ็ด คือไม่ถอนกำไรออกมาเก็บ และผมบอกได้เลยว่าหลายคนพลาดตรงนี้เหมือนกัน ถามว่าไอ้การถอนกำไรออกมาเก็บเนี่ยมันช่วยอะไรนะครับ มันช่วยฝึกวินัย มันช่วยทำให้เราเนี่ยไม่ สับสนกับการเทรดว่าเฮ้ยตอนนี้ตกลงไอ้ที่ได้มาเนี่ยคือทุนหรือกำไร เทรดไปเทรดมาทุนหายกำไรหด เพราะคุณไม่ได้ถอนกำไรออกมาเก็บ เพราะฉะนั้นถ้าคุณ take profit ตรงนี้ปุ๊บได้กำไร take profit ตรงนี้ปุ๊บได้กำไร แล้ววันนั้น take profit สามไม้ติดๆเลย กำไร หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เต็ม นะครับ คุณต้องถอนกำไรออกมาเก็บ นี่คือ key success เลย ทุกวันนี้เราทำแบบนี้ไหม คือเทรดไปเรื่อยๆนะครับ อ่ะวิเคราะห์เสร็จแล้วนะ เราเทรดไปเรื่อยๆนะครับ เงินเราก็อยู่ตรงนี้เต็มไปหมดเลย นะครับ หลังจากนั้นเราก็ยังไงซื้อขายซื้อขาย แต่เราไม่เคยถอนกำไรที่เราได้ออกมาเก็บเลย นะครับ หรือไม่เคยได้ใช้กำไรของเราที่เราได้ไปให้รางวัลตัวเองเลย คุณจะไม่รู้สึกว่าคุณสำเร็จ เพราะฉะนั้นเนี่ยในข้อที่เจ็ด เมื่อคุณวางจุด take profit แบบนี้แบบนี้ ทำตามกระบวนการที่ผมสอนไปหมดแล้ว คุณได้กำไรคุณต้องถอนกำไรออกมาเก็บ หรือนำกำไรที่ได้มาเนี่ย แยกออกจากพอร์ต ทุนเทรดเรา หนึ่งแสน หนึ่งพัน หนึ่งหมื่น เอาไว้เท่าเดิม ได้กำไรแล้วเอาออกมาเก็บ หลายคนพลาดตรงนี้นะ คือเมื่อก่อนผมก็เป็นเทรดแล้วก็เอากำไรทบต้นทบดอกคิดว่ามันจะทำให้เรารวยขึ้นเปล่า ถ้าคุณทำแบบนั้นนะมันจะกลายเป็นว่าคุณไม่รู้สึกว่าคุณสำเร็จ แล้วคุณก็จะไม่สำเร็จ เพราะคุณเอากำไรไปทบต้นทบดอกอยู่อย่างนั้นหมุนอยู่อย่างนั้น คุณไม่ได้ถอนออกมาใช้ มาใช้จ่าย ไม่ได้ส่งไปให้แม่ ไม่ได้ซื้อของขวัญให้ลูก ไม่ได้ไปเที่ยว ไม่ได้ไป ใช้เงินที่คุณได้กำไรมาเลย คุณจะไม่รู้สึกว่าคุณสำเร็จ ซึ่งเมื่อก่อนผมก็เคยเป็นคนคนนั้นนะครับ ที่แบบเฮ้ยพอเทรดได้กำไรแล้วก็ เอาไว้อย่างนั้นแหละ ไม่ได้ถอน เราก็เลยรู้สึกว่า เฮ้ย ที่ผ่านมาเราสำเร็จหรือเปล่าวะ หรือแบบ เงินเราเพิ่มขึ้นแต่เราไม่รู้สึกถึงตรงนั้นเนี่ย แล้วเราก็จะรู้สึกว่า ไอ้กำไรที่เราได้มา มันเฉยๆมันไม่ได้มีคุณค่ามันไม่ได้มีแรงบันดาลใจไม่ได้มีไฟก็เพราะว่าเราไม่เคยถอนมันออกมาใช้พอเราไม่ถอนมัน เราไม่ใช้มัน มันก็จะทำให้เราเทรดเสียติดดอย พอเราติดดอยเราเทรดเสียปุ๊บเราจะรู้สึกว่าเฮ้ยกำไรที่ได้มาทั้งหมดมันหายไปก็เพราะว่าคุณไม่ถอนมันออกมาเก็บนั่นเองเคลียร์นะประเด็นนี้ นะครับเพราะฉะนั้นข้อที่เจ็ดเนี่ยสำคัญมากคุณต้องถอนกำไรที่คุณทำได้ ออกมาเก็บ นะครับอย่าเก็บไว้บน exchange กำไรเราถอนเข้าบัญชีเลย ถอนเข้าบัญชี แล้วเราจะรู้สึกว่าเฮ้ยนี่คือความสำเร็จนี่คือความสำเร็จของเราเคลียร์นะข้อเจ็ด Key Success เลยนะครับคือสิ่งที่หลายคนมองข้ามมากๆเมื่อก่อนผมก็เป็นนะครับคือได้กำไรแล้วก็ไม่ไม่เอามาเก็บอ่ะคือเทรดอยู่อย่างนั้นแหละเทรดอยู่อย่างนั้นแหละ แต่เราก็ไม่รู้สึกไงว่าเฮ้ยเราสำเร็จนี่หว่า พอร์ตโตก็จริงแต่เราไม่รู้สึกแบบหวือรู้สึกแบบมีความสุข เพราะเราไม่ได้ใช้เงินตรงนั้นเลยอ่ะ เพราะฉะนั้นถ้าคุณอยากจะพอร์ตให้มันโตขึ้นโตขึ้นโตขึ้นคุณต้องถอนกำไรออกมาเก็บแล้วก็ออกมาใช้บ้างบางส่วน ให้รางวัลความสำเร็จตัวเองว่าอาจจะเป็นนาฬิกาโทรศัพท์เครื่องใหม่นะครับหรือ ซื้อของขวัญให้ลูกให้แฟนและเราจะรู้สึกว่าเติมเต็มในใจว่าเราสำเร็จ แต่ถ้าเราไม่เคยถอนออกมาเลยไม่เคยเก็บเลยเราจะไม่รู้สึกว่าเราสำเร็จ ไอ้เนี่ยคือสิ่งที่หลายคนพลาดในขั้นตอนที่เจ็ดเนี่ยแล้วตกม้าตายเลยนะ คือได้กำไรแล้วทำทุกอย่างอย่างที่ผมสอนไปเนี่ยครบหมดนะครับ เลือก time frame ถูกนะครับ เลือกเหรียญเป็นนะครับวิเคราะห์ได้ดีเยี่ยมเลยวางจุดเข้าได้เก่งวางจุด stop loss ได้ดี วางจุด take profit ได้คมมากได้กำไรมา สองร้อยเปอร์เซ็นต์ แต่พลาดข้อที่เจ็ด คือไม่ถอนกำไรออกมาเก็บ ก็ปล่อยอยู่ในพอร์ต พอมันปล่อยอยู่ในพอร์ตเราก็ไม่รู้สึกว่าเราเติมเต็มมามันก็ไม่โต พอมันไม่โตเราก็รู้สึกว่าเราเหี่ยวเฉายิ่งเทรดได้กำไรแต่เราไม่รู้สึกมีความสุข มันจะกลายเป็นเราติดคุกอะยิ่งเทรดยิ่งเทรดเราจะเหมือนกับคนติดคุกอะเราจะรู้สึกแบบ มันเอ๊ะทำไมไม่รู้สึกอะไรไม่หวือหวาทำได้หนึ่งหมื่นหนึ่งแสนทำได้หนึ่งล้านก็เฉยๆก็เพราะเราไม่เคยใช้กำไรตรงนั้นมาสร้างความสุขให้เราเลยไอ้ตรงเนี้ยสำคัญ มันเป็นหลักจิตวิทยาข้อหนึ่งนะครับที่หลายคนมองข้ามนะครับผมเชื่อว่าถ้าทุกคนเนี่ยเทรดไปถึงจุดจุดหนึ่งเนี่ยจะเจอสภาวะนี้แหละคือรู้สึกอิ่มตัวพออิ่มตัวปุ๊บเราจะรู้สึกว่าเฮ้ยกำไรที่ได้มามันก็เฉยๆเป็นไหมตอนแรกที่เทรดพอเสียหนึ่งร้อยก็โหกระวนกระวายแต่พอเทรดไปเรื่อยๆได้กำไรหลักหมื่นหลักแสนเทรดเสียหนึ่งร้อยจะเคยกระวนกระวายกับรู้สึกเฉยๆนะครับเพราะอะไร เพราะเรา skill เรามันเพิ่มขึ้น นะครับความอิ่มความสามารถความ กลัวของเรามันหายไปเพราะเรามั่นใจเราวิเคราะห์เป็นเราใช้เครื่องมือเป็น เพราะฉะนั้นเนี่ยข้อที่เจ็ดเนี่ยสำคัญ ถ้าเรามั่นใจในฝีมือเราแล้วเนี่ยทำ ทั้งเจ็ดกระบวนการนี้ครบแล้วคุณต้องถอนกำไรออกมาเก็บ อยากถอนเป็นล้านบ้างจัง นะครับทำได้ทุกคนนะครับผมเองก็เป็นคนหนึ่งนะครับที่เริ่มต้นจากศูนย์เหมือนกัน นะครับปัจจุบันนี้ไต่เต้าจากพอร์ตเทรดเป็นศูนย์ติดลบติดดอยไปพอร์ตเทรดทะลุล้านไปแล้วนะครับแล้วก็อยากจะให้ทุกคนเนี่ยเดินตาม นะครับเลยอยากจะเอาแนวคิดมุมมองที่ผมประสบพบเจอเนี่ยจนทำให้ผมสำเร็จเนี่ยมาแชร์มาแบ่งปันให้กับทุกคนได้รู้ นะครับมันไม่มีอะไรยากหรอกนะครับ ไอ้ที่มันยากมันยากที่เราคิด มันยากที่ใจเราเนี่ยนะครับ เพราะฉะนั้นก็ฝากไว้สำหรับข้อที่เจ็ดนะครับผมเชื่อว่าทุกคนแหละมีเป้าหมายมีฝันนะครับอยากจะมีพอร์ตเทรดเยอะๆ ถูกไหม แต่ไม่รู้จะเริ่มต้นยังไงแค่นั้นเองนะครับวันนี้เอาข้อมูลตรงนี้ไปใช้ นะต่อมานะครับในข้อที่แปดถ้าคุณเป็นหนึ่งคนนะที่ทำตั้งแต่กระบวนการที่หนึ่ง มาถึงเจ็ดแล้ว นะครับแต่คุณยังรู้สึกว่ายังไม่สำเร็จ ยังรู้สึกว่าเฮ้ยมันขาดอะไรบางอย่างไปข้อที่แปดเนี่ยจะเติมเต็มในส่วนที่ขาดหายไป